เกล็ดชัยบาดาลผลาญศัตรูใครมีไก่แบบนี้ถือว่าโชคดี ดูดวงชะตาชีวิตไก่โดยอ.ชัย ไผ่ตัน โปรดแสดงความคิดเห็นถ้าชอบโปรดกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับยินดีเข้าสู่การดูดวงชีวิตไก่ โดยอ.ชัย ไผ่ตันนะครับเรามาดูไก่ตัวนี้กันนะครับเราขยายดูก่อนนะครับ สีสร้อยนะฮะสีแดงนะครับไก่แดงสีแดงหรือเป็นกดแดงก็ได้นะฮะ สร้อยสีเดียวกันกับ บกบ่า สีเดียวกันกับสร้อยหลัง นะครับถือว่าตามโฉลกนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้บ้างนะฮะ นะครับดูตานะ ตา ตาเหลืองอมขาว นะไก่ตาปลาหมอนะครับ นะหัวคิ้วก็ดีนะครับนะหงอนชี้ฟ้านะครับถือว่าโอเค นะครับ ไก่ตัวนี้เป็นไก่ ไอ คิว นะฮะมีเหลี่ยมนะครับปาก ดูปากสีเดียวกันกับแข้ง นะสีเดียวกันกับแข้ง นะครับ เดี๋ยวไปดูส่วนอื่นกันนะครับ ครับมาดูเกล็ดด้านหน้ากันนะครับ นะ เป็นเกล็ดสามแถว นะ เกล็ดสามแถวนะครับพญาครุฑหรือพญาอินทรีก็ได้นะครับนะลงตัวเลยนะสามแถวนะครับ นะ นะครับแล้วก็มีเกล็ด หักด้ามเคียวนะหรือเกล็ดผ่าหมากตรงนี้นะครับเป็นไก่ที่ มีลำเด็ดๆนะครับมีลำเด็ดๆนะ ใช้ได้เลยนะครับบัวบานใต้เข่านะ มีทีเด็ดนะครับเกล็ดเดิมพันนะ นะเม็ดใหญ่ เรียงถึงเดือยถือว่าโอเคนะครับถ้าเรียงถึงเดือยถือว่าโอเค นะครับ เดี๋ยวไปดูส่วนอื่นกันนะครับ เข้ามาดูด้านข้างมั่งนะฮะนะฮะเห็นไหมฮะเกล็ดตรงนี้เป็น เกล็ดสังวานเพชร นะฮะเป็นสีเดียวกันกับเกล็ดบัวหลังนะสังวานเพชรเป็นไก่ที่ตะกำตระกูลสายเลือด สายเลือดไก่นัก นักสู้นะครับ นะครับแล้วก็จะมีเกล็ดเต๋าจุดดำๆตรงนี้ เป็นเหลี่ยมๆจุด นะเกล็ดเต๋าเป็นไก่ที่รักศักดิ์ศรีไม่ยอมก้มหัวให้ใคร นะครับ ตรงนี้ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็ นะเม็ดข้าวสารนะเรียงถึงเข่านะครับ เรียงถึงเข่าคือเม็ดข้าวสารพระอินทร์รู้หลบเป็นปีกรู้หลีบเป็นหางเอาตัวรอดได้ นะครับ ตัวนี้นะครับเอาตัวรอดได้นะครับ นะ ก้อยแตกสุดนะฮะนะเป็นเกล็ดชัยบาดาลนะครับ เกล็ดชัยบาดาลแล้วดูอีกข้างหนึ่งถ้าแตกสุดเหมือนกันก็จะเป็นชัยบาดาลผานศัตรูนะฮะ นะครับมีพิษสงเรามีอานุภาพ ยิ่งนักนะครับ เดี๋ยวดูอีกฝั่งนะครับ ฮะตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมฮะมีเหน็บนอก นะเหน็บชอนไปเรื่อยๆเหน็บนอกถือว่าดี นะครับ เหน็บนอกเราเห็นเหน็บเหน็บตรงข้างในด้วยนะนิ้วกลางยังมีอยู่นะครับ นะเดี๋ยวดูเรื่อยๆนะครับ ฝั่งนี้ก็สังวานเพชรเช่นกันนะครับนะสังวานเพชร ครับตรงนี้เม็ดข้าวสารพระอินทร์เช่นกันนะสุดเลยนะสุดเข่ารู้หลบเป็นปีกรู้หลีบเป็นหางอ้าวก้อยแตกสุดเหมือนกันนะครับเป็น ชัยบาดาลผานศัตรูนะฮะไก่ตัวนี้สุดเลยนะครับ นะสปริงตัวดีเลือดลมดีว่องไวคล่องแคล่วนะลมปานดีมากเลยนะครับ แล้วก็มี จากเพชรล้อมเดือยเป็นไก่ใช้เดือยนะฮะเนี่ยเป็นเม็ดเม็ดเม็ดล้อมหรือเรียกว่าเกล็ดพวงมาลัยก็ได้นะเป็นเม็ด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 ล้อมเดือย เกล็ดพวงมาลัยก็ได้นะครับ ก็เป็นไก่ต่อนะฮะเป็นไก่ต่อนะวาง พอวางหางปุ๊บเป็นไก่ต่อเลยนะครับ ครับเสริมนิดนึงฮะตรงนี้ข้างในมีเสือซ่อนเล็บด้วยนะครับไก่ตัวนี้นะครับ นะมีเกล็ดเด็ดๆที่เด็ดนะครับมีเสือซ่อนเล็บด้วยนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับ ครับถือว่าไก่ตัวนี้นะครับเป็นไก่ที่รักเดิมพันนะฮะ นะครับรักเดิมพัน นะครับแล้วก็เกล็ด นะพญาครุฑพญาอินทรีนะครับมีเกล็ดเด็ดๆเยอะเลยนะครับไก่ตัวนี้ถือว่าดีนะครับ